สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาเอาลูกกุ้งที่ฟักแล้วนะครับ ออกจากเครื่องฟักไข่นะครับ ซึ่งผมฟักไว้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันแล้ว เมื่อวานนี้ผมกลับมาดูเห็นว่ามันฟักออกมาเยอะพอประมาณนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตักลูกกุ้งออกจากเครื่องฟักไข่นะครับ อ่า ถ้าไม่ตักออกกระแสน้ำจะทำให้แบบว่าลูกกุ้งเหนื่อยอะฮะ ไม่เป็นผลดีครับผม เดี๋ยวเราก่อนอื่นต้องมาเอาเครื่องฟักไข่ออกจากตู้ก่อนนะฮะ โอเค พอเห็นลูกกุ้งไหมฮะ เนี่ยอยู่ตรงก้น ตรงก้นเครื่องฟักนะครับ เป็นลูกกุ้ง Redbee นะครับ อ่า สำหรับเครื่องฟักไข่ยี่ห้อนี้นะครับ อ่า เป็น ซิสอควา จากเนเธอร์แลนด์นะครับผม ใช้ดีมากครับ มีสามขนาด ของผมนี่ใช้ขนาดเล็กสุดครับ ตัวยี่สิบสี่นิ้ว คือเราแค่เอาไข่ใส่ไว้แล้วก็เป่าไว้อย่างเงี้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รอเวลาอย่างเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเรามานับกุ้งกันนะครับ ว่าได้กี่ตัว โอเคนะครับ เราเอาเครื่องฟักไข่ออกมาแล้วนะครับ ก็เปิดฝานะครับ ค่อยๆเปิด ระวังกระบอกมันล้มนะครับ ขอบๆนี่ต้องค่อยๆเปิดด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีลูกกุ้งเกาะอยู่ตรงขอบๆนะ เดี๋ยวลูกกุ้งจะโดนบดตายนะครับ ค่อยๆเปิด โอเคโอเคนะครับ เราก็ดูว่ามีลูกกุ้งมาติดอยู่ตามซอกตะข่ายซอกมุมอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ไม่มีนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ที่ดูดนะครับ เหมือนที่ดูดขี้ปลาที่ดูดอาหารปลาทั่วไปนะฮะ ตอนนี้น้ำมันปิ่มๆกระบอกอยู่ เราก็ดูดออกไปสักนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็ค่อยๆดูดลูกกุ้งออกมานะครับ ผมดูดมาแล้วตัวหนึ่ง โอเค เราหาภาชนะนะครับ หาภาชนะมาใส่ไว้ นี่นะ ดูดเรื่อยๆนะครับ ดูดเรื่อยๆจนครบนะครับ ดูดเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ ดูดไปเรื่อยๆ โอ้โหแบบแรกเกิดเลยนะเพิ่ง ส่วนของสีขาวนี่ยังเป็นขาวๆใสๆอยู่เลยนะครับ ฮิโนมารุเพียบเลย ค่อยๆดูดออกมาเยอะมากครับเยอะมาก โอเคครับ ตอนนี้เราดูดหมดแล้วนะครับ เรา ดูไข่ที่ยังไม่เสีย เหลืออีกสองฟองนะครับ ที่ยังไม่ฟัก เดี๋ยวเราจะเอา กลับเข้าไปไว้ในตู้เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ ใส่เข้าไปใส่น้ำ ให้น้ำเข้าไปให้เต็มเลยนะฮะ โอเค เราก็เอาไปติดไว้ ตำแหน่งที่เราอยากให้มันอยู่นะฮะ ของผมคือที่เดิมเลย ติดไว้ข้างตู้นะครับ อืม โอเค สักครู่นะครับ เจอลูกกุ้งติดอยู่ที่ฟองน้ำอีกตัวหนึ่ง <laughs> โอเค ทีนี้เรา เหมือนเดิมครับ เสียบตัวลักน้ำกลับเข้าไป มันก็จะลักน้ำเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ปรับ ปรับความแรงนะครับ ไข่แค่ แค่แบบว่าให้มันพอดิ้นๆได้นะครับ ไม่ต้องให้มันฟุ้งนะครับผม คือเอาตามธรรมชาติเหมือนที่แม่กุ้งเป็นเลยนะครับ มันจะแค่แตะๆไข่หน่อยๆนะครับ ปรับความแรงมัน แค่ให้ไข่ขยับขยับนิดหน่อยพอ อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค มีในนี้เหลืออยู่สองฟองนะ เหลือสองฟองที่ยังไม่ได้ฟักนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามานับลูกกุ้งกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ดูดออกมาบางส่วนแล้วนะครับ แต่ยังเหลือในกระบอก อีกเพียบเลยนะครับผม ทั้งหมดน่าจะสามสิบกว่าตัวได้แล้วมั้งผมคิดว่า หรืออาจจะไม่ถึงแต่อาจจะเกือบๆอะครับ ตอนนี้ในฝามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาดูดที่เหลือพร้อมกันเลยดีกว่า นับไปด้วยนะครับ เก้า นี่ สิบ สิบแล้วเฮ้ยตัวใหญ่ ทำไมตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ในนี้มีตัวหนึ่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ในนี้มีสามตัวนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โอเค ยี่สิบหกตัว ยี่สิบหก อื้อหือ เยอะนะเนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ ในนี้มีตัวหนึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ้าว หมดแล้วนะครับ ในกระบอกนี้หมดแล้ว เดี๋ยวดูดีๆก่อน หมดหรือยัง เออ หมดจริงๆนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัว วันก่อนนี้ประมาณ แปด ตัวนะครับ ก็คือไข่ทั้งหมด สี่สิบ สี่สิบ กว่าฟอง อ่า ยี่สิบเจ็ด เอาเป็น แปดตัวแล้วกัน คราวที่แล้วผมจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะแปดตัว สี่สิบฟอง ฟัก สามสิบห้า ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผ่านเลยนะครับ ที่เหลือก็มีเสียมีเน่าไปบ้างนะครับ ทั้งหมด สามสิบห้า ตัว ตายไปหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้ เมื่อกี้ตายไปหนึ่งนะ อ่า ในนี้มีหงายท้องไปหนึ่งตัว เอาเป็นว่าผลประกอบการ สุดยอดมากนะครับ เครื่องฟักซิส จากเนเธอร์แลนด์นะครับ ลูกกุ้ง Redbee นะครับ พ่อแม่เป็นโมซุระนะครับ ก็มีออกมาเป็น คือยังมองไม่ชัดมากเลย ยังไม่เห็น pattern นะครับ แต่โดยรวมคือ ผ่านครับผม ทั้งหมดนะครับ ที่แยกออกมาได้วันนี้นะครับ ลูกกุ้ง Redbee จากพ่อแม่โมซุระนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยลงตู้กัน เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ด ตัวหรือเปล่า ที่เรา ที่เรานับกันมานะครับ ยี่สิบเจ็ด ตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวลองปล่อย โอเค บ๊ายบาย โตไวๆนะลูก เอาไปดิ ไม่ไปนะ สงสัยจะชอบฝา <laughs> โอเค ไปหมดแล้ว ยี่สิบเจ็ด ตัวกับ อีกหลายๆตัวที่ ที่ฟักก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ยังมี ยังมีพวกที่ออกมาจากแม่กุ้งโดยตรงด้วยนะครับ ไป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  โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะฮะ ขอบคุณครับผม